สวัสดีครับอยู่กับผม User Channel นะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะครับผม วันนี้อยู่กับผม User ครับ พามา ดูเจ้า คูโบต้า L5018 SP ครับผม ไถฮุดครับไถนาครับผม เดี๋ยวงานแรกของปีนี้ครับ หลังจากที่อัดฟางมาครับผม นี่ดินยัง ใช้ได้ครับผม นี่ครับ เข้าดีครับผมผานสี CMT ครับ <coughs> ขออภัยพูดไม่ค่อยชัดนะครับผม เป็นผาน CMT ครับไม่ใช่ผานตาช้างนะครับผม กบฟางครับวันนี้ อัดฟางปีนี้ครับ จบอยู่ที่ 10,000 ก้อนครับ ก้อนละ15ก็ตก150,000ครับ ซ่อมบำรุง น้ำมันก็50,000ครับได้ประมาณ100,000ครับผม พอได้ค่างวดครับผมปีนี้ ค่างวดก็ปีละ 70,000เกือบ8ครับ 70,000เกือบ8นอนตีไป 80,000ครับผม8 90ก็เหลือได้ใช้ 20,000ครับ ในเวลางาน1 เดือนครับ ก็เข้าช่วงไถนาต่อครับผม ดินก็ยังเปียกๆอยู่ครับยังไถได้อยู่ครับผมในเดือนมกรานะ จะเข้าสงกรานต์หน้าหนาวนะ ดินดีครับดินดำนะครับตัวนี้ ถ้าปลูกแตงโมน่าจะสวยนะครับ ข้างๆนี้ก็จะเป็นคลองครับนี่ ครับคลอง ครับ ปลูกแตงโมไว้กินน่าจะสวยครับ นี่ครับผมเดิมๆครับ รถ2 ปีครับปีที่2จะเข้าปีที่2แล้วครับผม ออกปี65ครับ65 66 67นี่ครับผม สำหรับรุ่นนี้ครับใช้ดีครับผมแนะนำเลยครับ คล่องตัวครับ นี่เป็นอีกงานหนึ่งครับ ไถน่าจะเกียร์1มาครับเนี่ย เกียร์1รอบอยู่ที่1,800ครับ เกียร์2ครับผม เกียร์2เกียร์2คล่องครับผม คนนี้ก็จะเป็น น้องเขยครับผมน้องเขย ตามผมไปทุกที่ครับอัดฟางก็ให้ไปเขี่ยฟางครับให้ก้อนละบาทครับน้องเขยคนนี้ครับ ขยันครับผม ออกที่ศิริพงศ์ครับ L5018 SP ครับ จะเป็นไถเปิดออกครับจะเป็น ไถแบบมีร่องตรงกลางครับ ก็เวลาหว่านข้าวก็จะไถกลบข้าวอีกทีนึง แล้วก็ปั่นเลยครับหว่านข้าวแล้วปั่นเลยครับพอดีครับ สองรอบ นี่ครับผ่าน CMT ครับเข้าดีจริงๆครับ เกียร์2ครับรอบมัน1,800ครับผม ก็จะแบบอืดๆนะครับเพราะว่า ดินยังเหนียวยังมีน้ำยังชื้นอยู่ครับชุ่ม พอดีไถครับพอดีเลย ดินประมาณนี้ครับนี่ ครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ตอนกลางคืน หนาว ตอนกลางวันก็ร้อนครับ ประมาณ10 โมง ก็ร้อนครับแล้วก็เย็นๆก็จะเย็นใหม่ครับประมาณ5 โมง 6 โมงก็เย็นเริ่มเย็นครับ อากาศช่วงนี้แปรปรวนครับผมดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ ครับ เป็นไข้เยอะครับเดี๋ยวนี้ ก็ระวังโควิดด้วยนะครับผม กำลังระบาดเลยครับแถวบ้านผมแถวบุรีตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ แม่ผมก็เป็นครับเพิ่งหายครับโควิด ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมแมสล้างมือเหมือนเดิมนะครับ อย่าชะล่าใจครับ เดี๋ยวนี้ ไว้ใจไม่ได้ L5018 แนะนำครับตัวนี้เลยครับผม สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ครับ แล้วก็เจ้า ยันมาครับ ยันมาอีกตัวหนึ่ง51แรง49แรงครับตัวนั้น กับตัวนี้ครับแนะนำเลยครับผมใช้ดีครับประหยัดน้ำมัน นี่ครับเซียนแล้วครับผม ไถมา 2-3 ปี 3 ปีนี้แล้วครับ สำหรับพลขับ ไถเป็นแล้วครับผม สำหรับใครที่ชอบ รถเกี่ยวรถ อุปกรณ์การเกษตรครับเราคือเพื่อนกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม มีอะไรก็แชร์ประสบการณ์ได้ครับ ไถถูกไถผิดก็คอมเมนต์ได้ครับ เราเป็นเพื่อนกันครับผม นี่ครับผาน CMT ครับผมจะให้ดูผาน นี่ครับ สารดินดีมากครับ ถ่ายได้ลึกครับผม ประมาณเลยมือเบรกครับ ครึ่งศอกมั้งครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม คิดถึงกันครับ มาถ่ายออกงานครับงานแรกงานถ่ายแรกครับ ของปี67ครับ สำหรับปีใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยครับย้อนหลังครับ <laughs> ไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม มีอะไรก็มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์กันครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ